สปอร์ตสุดแรงน้องเล็กของทางค่าย Porsche จะมีการตกแต่งใช้ Alcantara เข้ามาเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวเบาะด้วย คันนี้คือ Porsche 718 Boxster GTS นะครับ ซึ่งเป็นสปอร์ตสุดแรง น้องเล็กของทางค่าย Porsche นะครับ คันนี้ก็เป็นบอดี้ตัวถังเดียวกับ Porsche 718 Cayman เลย แต่แตกต่างตรงที่ 718 Cayman เนี่ยจะเป็นรถที่มีหลังคาเป็น hardtop ปกติ แต่เจ้า 718 Boxster เนี่ยก็จะเป็นรถที่เปิดประทุนได้นะครับ เป็น Cabriolet นั่นเองนะครับ หลายๆท่านสงสัยว่า Cabriolet เนี่ย มันข้างในมันกว้างไหมนะฮะ เวลาเข้าไปนั่งอึดอัดไหม เวลาเปิดหลังคาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ โอเค เข้ามาข้างในนะ GTS เนี่ยจะแตกต่างจากตัวที่เป็น Boxster ปกติตรงที่จะมีการตกแต่งนะครับ ข้างในที่ใช้ Alcantara เข้ามาเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวเบาะด้วย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ต พวงมาลัยก็เป็น Alcantara ด้วย สวยแต่ดูแลยากนะฮะ ใครที่ใช้รถแบบนี้อาจจะต้องดูแลกันให้ถึงนิดนึงนะครับ มือเปียกเหงื่อออกมืออาจจะต้องแบบระวังกันนิดนึง เพราะว่าพวกนี้มันเสื่อมสภาพง่าย แต่แลกมากับความสปอร์ต โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวมาดูนี่การดูวิธีการเปิดหลังคาของเจ้า 718 Boxster นะครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะ เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเปิดหลังคาเนี่ย เร็วเจ้าทาก้านะ โปร่งมากนะครับ เวลาขับไปเที่ยวเขาใหญ่อากาศเย็นๆนี่ผมว่าแจ๋วเลย เดี๋ยวเทปต่อไปมีรถรุ่นไหนสวยๆ เดี๋ยวจะพามาให้ดูกันอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดหลังคาอีกรอบแล้วกัน สมมุติว่าฝนตกนะฮะ